นั่งล้างถ้วยอยู่ นกละมาเว้ากัน ว่าแม่ใหญ่แม่ใหญ่ อย่าลืมเด้อ สี่เจ็ดสี่เก้าเขาว่า
น้ำรอง
เขาว่าจั่งซี้ ยายก็เลยว่า มันแม่นอยู่บ่ถ้าบ่แม่นสิให้พ่อใหญ่เอาหนังสติ๊กยิงเอาเด้ สี่เจ็ดสี่เก้าแม่ใหญ่ เขาว่า ว่าจั่งซี้ยายนั่งล้างถ้วยอยู่ ก็คิดว่าอยู่ คิดว่าในใจอยู่นั่นละ
นกอีหยังมันบอก
นกจิบน้อย
นกจิบน้อย มันบอกว่า
สี่แม่ใหญ่แม่ใหญ่สี่เจ็ดสี่เก้า เขาเว้ากัน
โอ้ย คือสิบอกคักแท้ สี่เจ็ดกับสี่เก้าว่าติ
จังว่า หรือเขาสิมาตั๋วเฮาก็บ่จัก
บ่ นกจิบน้อยนี่นะ
แม่นสี่เจ็ดสี่เก้า
โอ้ สี่เจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดสี่เก้าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่จังซี่บ่
<laughs> แม่ใหญ่แม่ใหญ่สี่เจ็ดสี่เก้า
ว้าย
สี่เจ็ดสี่เก้า
ว้ายนะ
เออ
บ่อยู่แถวนี้
สี่เจ็ดสี่เก้านะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ยายหลึงเป็นคนเล่าให้ฟังนะครับ <laughs> FC ลุงหลอดนั่นเองบ้านติดกันนะครับเป็นยายนะครับผม
ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดนั่นละ
นี่นะครับผม
เอายังมาสี่เจ็ดอยู่เนาะ เอายังว่าอยากในสี่เจ็ดอยู่
<laughs> นี่ก็ เอานึกนะครับ ผมนี่ก็เอาหำนะครับ ผม หรือป๋าหำนั่นเองตอนนี้รวยแล้วนะครับ ผมอยู่บ้านอย่างเดียวนะครับ ผมเป็นเฒ่าแก่นะครับผม
เฮ้ย อันคำว่าป้าหำนี่อันนั้นซะนุ่งโสงหำ
<laughs> หนึ่งส่ง
ว่าป้าหำนี่
เสียครับเสียหำเสียหำนะครับผม
เออเสีย
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ในอ้อมจกอกอ้อมใจด้วยนะครับ ผมสี่เจ็ดสี่เก้านะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ